จะมาบอกส่วนลดนะคะ 50% ต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะแบบสมัครก่อน ถ้าจะเอาส่วนลดอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาซื้อตั๋วบอลที่เราจะเข้าชมในวันพรุ่งนี้ เราจะพามาดูวิธีการไปซื้อโอเคไหม มีคนบอกว่าแบบมีน้องๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะเคยถามว่าเวลาไปซื้อตั๋วบอลซื้อที่ไหนซื้ออะไรยังไงอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ แล้วก็การเข้าดูบอลในครั้งนี้ก็คือต้อง มีประวัติการฉีดวัคซีนก่อนเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปที่ไหนค่ะ โหลดแอปหมอพร้อมมาเลย มา โหลดแอปหมอพร้อมนะคะทุกคน พิมพ์ไปเลยค่ะหมอพร้อม อือฮึ รอโหลดก่อนนะก็ในการดูบอลครั้งนี้นะคะทุกคน Buriram นะคะก็เปิดให้เข้าได้ 25% ประมาณ 8,000 คนใช่เปิด2ฝั่งนั่นคือฝั่ง E กับ W อ่ะฮะมาค่ะหมอพร้อมพร้อมแล้วนะคะก็เข้าแอปแล้วนี่เรากำลังเข้าแอป แล้วก็ล็อกอินด้วยบัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่าน สำหรับใครที่ยังไม่มี แอปเนี่ยก็คือต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะแบบสมัครก่อนใช่ นี่แล้วก็จะเข้ามาตรงที่ประวัติการฉีดวัคซีนนั่นก็คือนี่กิ่งฉีดแล้วเรียบร้อยอ่ะปะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันการซื้อตั๋วนี่เราจะซื้อที่ ตรงหน้าสนามอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ ที่เวลาแบบมาดูบอลแมตช์ใหญ่ๆแล้วคนมาต่อแถวยาวๆอ่ะตรงนั้นแหละ คนเยอะเอาจริงอ่ะการซื้อไว้ก่อนอ่ะคือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคน แล้วก็มีโปรโมชั่นส่วนลดด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าปีนี้มีไหมเดี๋ยวจะเอามาบอกนะถ้ามีอ่ะโอเคไหมจะได้แบบ ดูบอลแบบ คุ้มค่า <laughs> พร้อมกับ สนับสนุนสปอนเซอร์ <laughs> โอเคไปซื้อตั๋วกัน
When I see you, perfection's reality.
In Georgia, I got my weed from California. Not too much you got to the north.
นี่นะคะทุกคนแล้วก็แกะอันเนี้ยวางได้ส่วนลด 50% เอา ที่นั่งก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็แค่เดินมาซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายตั๋วนะคะแล้วก็แสดงหลักฐานในการฉีดวัคซีนแล้วนะคะอ่ะฮะแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็จะได้นี่อันนี้คือตั๋วนะอันนี้เป็นกระดาษนะคะทุกคนแล้วก็เรื่องส่วนลดนะคะทุกคนเราอ่ะ มีส่วนลดมาฝากด้วยแต่จริงๆมันก็มีมานานแล้วนะแต่ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะก็นี่ รับส่วนลด 50% นะคะอ่ะฮะนี่แสดงผลิตภัณฑ์ช้างแบบซื้อน้ำช้างอ่ะก็ได้ลด 50% แสดงกุญแจรถยนต์ยามาฮ่าก็ได้ลด 50% แสดงผลิตภัณฑ์ตา CP ก็ได้ลด 50% แสดงฉลากโค้กและรสชาติสินค้าใดก็ได้1ชิ้นก็ได้ลด 50% ก็คืออย่างทูแบบแค่ add ไลน์ก็ได้ add ไลน์แต้ม M ก็ได้แบบ ส่วนลดแล้วแสดงบัตรเมืองไทยสมายคลับก็ได้ หรือว่ากดไลค์เพจแทนบีมีเดียก็ได้นะคะแล้วก็แสดงผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กนะคะ แสดงถ้ากดไลค์เพจ ก็คือแบบแต่ละอย่างคือเยอะมากอะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดนะคะ ก็มาลอง อ่านดูนะคะ แล้วก็ไปซื้อที่เซเว่นนี้ก็ได้นะคะ ง่ายแล้วไม่ต้องไปไกล แล้วก็ได้ส่วนลดอีกคุ้มนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาทำตามกันนะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบอลนะคะ อยากให้ถ่ายอะไรเยอะๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ก็ตามนั้นนะคะ อายุ18แล้วเนาะ ไม่ขิงเด็กน้อยยาวยาวยาวพี่อยากเล่นสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย